สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับ <laughs> สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็พามาไหว้พระอยู่วัดสุทัศน์เนาะวัดสุทัศน์นี่ก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะสงกรานต์เพิ่นก็สิมีก่อทรายเจดีย์เนาะ คือนานๆทีสิได้เห็นเจดีย์จั่งซี้เนาะ ทรายเจดีย์แบบนี้ งาม ถ้าในประเพณีไทยก็สิมีช่วงหนึ่งเนาะที่เขา ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ ที่อยู่บ้านตอนผมอยู่บ้านก็สิมีประเพณีขนทรายเข้าวัดเนาะ ขนทรายเข้าวัด งามงามอีหลี ในมื้อที่มานี่ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่ตอนเช้าฝนตกเนาะ วัดสุทัศน์เป็นวัดที่สวยงามอีหลีพี่น้อง อยู่ใกล้ห้องผมนำก็มาบ่อยอยู่ กองทรายมีแต่กองงามๆเนาะเพิ่น ปั้นได้สวยงามมาก บ่ได้ปั้นง่ายเด้อพี่น้องเอ๋ย ก่อเจดีย์ทรายนี่ พู้นน่ะสวยสวยแรง สวยงามมากเลย ต้นไม้เพิ่นก็ตกแต่งได้สวยงามเนาะ หรือสิเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เจดีย์คล้ายๆทรงจีนเนาะ เป็นคือจีนๆ ถ้าจำบ่ผิดก็ในสมัยก่อนเพิ่นเอามานำเรือเนาะแล้วก็ถ่วง แม่นบ่น้อจำบ่ได้ ประวัติก็บ่ได้อ่าน <laughs> ประวัติก็บ่ได้อ่าน สวยอีหลีพี่น้อง ด้านนอกด้านในสวย เพิ่นตกแต่งต้นไม้ได้สวยงามแรง คนก็มาทำบุญหลายพี่น้อง เป็นช่วงสงกรานต์เนาะไผๆก็มาทำบุญ ถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือปีใหม่ไทยแล้วก็มาทำบุญต้อนรับสิ่งดีๆนั่นเองเนาะนี่ก็ทางขึ้น โบสถ์เนาะ ก็มีหม้องถอดรองเท้าเพิ่นสิมีหม้องถอดรองเท้า เพื่อที่ว่าสิบ่ได้ วางถอดมั่วเนาะแต่ว่าก็มีคนมั่วอยู่ ทางขึ้นอุโบสถ คนก็มาไหว้พระหลายเนาะ จุดนี้ก็สิเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน เนี่ยทางขึ้นพระอุโบสถ พระพุทธรูปอยู่วัดสุทัศน์นี่สวยงามอีหลีพี่น้อง สวยแฮง พุ้นละ สีทองเหลืองอร่ามแฮง มาครั้งใดครั้งใดเนาะกะตราตรึงในใจเสมอ สวยอีหลีพี่น้อง ไผมีโอกาสก็แวะมา แวะมาทำบุญไหว้พระเนาะ บ่มีโอกาสก็โมทนาสาธุในคลิปได้เลยพี่น้อง ได้บุญคือกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง เอาบุญมาฝากเนาะ เอาบุญมาฝาก พามาไหว้พระ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ